สวัสดีค่ะนี่กับพวกเรารายการ
แก้มป่องน่ารัก Channel
ป่องน่ารักใช่ไหมจะมารีวิว
จะมารีวิวขนมกระดาษ
แคป แอปเปิลเอสเปพีเอส
เพีย
เปอร์
คาเนเปอร์เอสพาเพีย
เอสเปพี วันนี้จะมากินรสแอปเปิลเขียวนะคะ ตอนแรกก็กินไปแล้วแหละ
ใช่
อร่อยมาก
สิบสองแผ่นนะคะ
ใช่ค่ะมา
อ่ะเธอ
เธอรีวิวด้วยค่ะ รสชาติ ยังไม่ได้งับเลยค่ะ
กัด
อร่อยไหมคะ
จืดๆค่ะ
รสชาติคล้ายๆแอปเปิลนะคะ
แต่มันจะมีรสชาติแอปเปิ้ลมาด้วยนะ
กลิ่นแอปเปิลมันจะมีน้อยมาก
ใช่รสชาติของแอปเปิ้ลด้วย
แค่เวลากินแล้วเวลาแบบเอาลิ้นแตะมันเปื่อยเนาะ
เออมันเปียกๆน้ำลายเรา
ทำให้ทำให้มันไม่กรอบ ทำให้มันไม่กรอบเลยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ติดเพดานด้วยนะ
ใช่ อ่ะติดฟัน นะคะ ขยำได้ด้วยนะคะ เหมือนกระดาษเลยค่ะ น่าจะ
โอ้โหเธอ
หกแล้วค่ะ
ของเธอก็หก
นะคะ เอาปากไว้ค่ะ
อ่ะไม่น่าขยำ
อ๋อ
ยับมาแล้วเหมือนกระดาษเลย
ติดเพดานด้วย
ก็เธอกินไปเยอะเอา
อืมเดี๋ยววันนี้ไปแล้วนะคะเดี๋ยวติดคอค่ะ
ได้
บ๊ายบายจุ๊บ จุ๊บด้วย จุ๊บ